เอาเรื่องร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสไม่ต้องพูดเขาเรียกไม่ต้องตีล้อมโอบไปแปดแม่น้ำเลยนะฮะ
ตีขลุม
คือพรรคประชาชนเนี่ยเขาจองกฐินว่า
ค่ะ
ยังไงนะฮะถ้าไม่ปลดร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย
ค่ะ
นะเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่ๆพรรคประชาชนนะแต่พรรคเพื่อไทยนี่เงียบฮะ
อ่า ค่ะ ใช่
เงียบฮะเงียบมากเลยนะฮะ
คือตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยเขาก็
ใช่กริบๆนะกริบๆ
คือตอนเนี้ยเขากำลังสงสัยอยู่ว่าคือทางพรรคประชาชนเองอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยเขาต้องไปคุยกับพรรคเพื่อไทยเพราะตอนเนี้ยไม่แน่ใจว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะอยากเป็นฝ่ายค้านอยู่ไหมอืม
กริบเลย เพราะพรรคเพื่อไทยถ้าอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเขาขอเล่นหัวเลย
ค่ะ
เล่นคุณอนุทินแต่ว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาจะ
คุณอนุทินค่ะ
save คุณอนุทินไว้ก่อนเพื่อให้รัฐธรรมนูญมันผ่านไง
ค่ะ อืมต้อง
ก็เขาก็จะเล่นรัฐมนตรีก็
ค่ะ
ค่ะ
คือร้อยเอกธรรมนัส
ค่ะ
ซึ่งเขาไม่ได้หวังให้ทางคุณธรรมนัสลาออกเองด้วยนะเขาหวังให้คุณอนุทินปลดออกนะ
ปลดเลย
เขาต้องการให้นายกเนี่ยใช้ความกล้าหาญทางการเมืองนะ
ค่ะ
คำถามคือทำไมต้องเพ่งเล็งร้อยเอกธรรมนัสนะฮะเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสก็
ค่ะ
เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยรู้จักมักจีกับคุณเบนสมิธเป็นคนที่โดนอเมริกาเขา
หมายไว้
หมายไว้เขาบอยคอตไว้อยู่ใน43รายชื่อที่พัวพันกับสแกมเมอร์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเรียกมาชี้แจงที่กรรมาธิการก็ไม่มานะเพราะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันต้องมีเรื่องที่สัมพันธ์ยุ่งเหยิงอะไรกันแน่นี่ใช้คำคุณโรม
อืม
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คุณโรมบอกว่าปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยเราคืบหน้าน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับนานาประเทศเพราะนานาประเทศเนี่ยอเมริกาอังกฤษสิงคโปร์ไต้หวันฮ่องกงจีน
ค่ะ
เกาหลีใต้อืม
เกาหลีใต้เนี่ยเขายึดทรัพย์รวมๆแล้วเนี่ยไม่รู้กี่แสนล้านแล้วอ่ะ
ค่ะ โอ้ใช่
เกือบจะล้านล้านแล้วนะฮะแต่เมื่อเปรียบเทียบกับบ้านเราซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดเลยนะฮะและก็เบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์เนี่ยนะฮะวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่กับนักการเมืองบ้านเราเนี่ยทำไมเราไม่ได้ทำอะไรเลยหรือว่าเฉินจื้อมันไม่มีเงินมาฟอกในบ้านเรา
ค่ะ
เฉินจื้อไม่เลือกประเทศไทยเป็นที่ฟอกส่วนเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์เนี่ยทางฝ่ายค้านเนี่ยเขาพยายามที่จะถามตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าสนิทกันไหมสนิทกันได้อย่างไรจริงๆพี่ร้อยเอกธรรมนัสยังไม่ได้บอกนะว่าสนิทไม่สนิทบอกแค่ว่ารู้ได้ยังไงว่าเขาทำผิด
ค่ะ อ่า
ประเด็นสำคัญก็คือว่ามันถึงมีทนายไง
ค่ะ
ทนายของเบนสมิธก็คือคุณธนดล
อ่า
สุวรรณฤทธิ์เนี่ยนะฮะฟ้องคุณโรมฮะบอกว่าคุณเบนสมิธเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คุณเบนสมิธเนี่ยไม่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
บอกว่ายังไม่เคยโดนศาลไทยตัดสินเลยนะว่าทำผิดอะไร
ไปถาม DSI ก็ไม่มีไปถามปปงก็ไม่มีไปถามตำรวจไซเบอร์ก็ไม่มีชื่อเบนสมิธเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยฟ้องคุณโรมนะแต่คุณโรมบอกว่าบ้านเราไม่มี
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่มี ค่ะ ค่ะ
แต่อเมริกามีแต่ทั่วโลกเนี่ยเขารู้
มี ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยต้องพิสูจน์กันก่อนแต่ยังไม่ทันได้พิสูจน์นะเหมือนผีซ้ำและด้ามพลอยอะ
ค่ะ
ครม.ไปแต่งตั้งคุณธนดลสุวรรณฤทธิ์นะฮะ
อ่า ค่ะ
ทนายความของเบนสมิธเป็นข้าราชการการเมืองไปเฉยเลยฮะ
ใช่ใช่แล้ว
เนี่ยฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ทำให้พรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะตอนนี้เพ่งเล็งเลยนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยนะฮะเกียร์ว่างครับไม่ดำเนินการอย่างจริงจังนะฮะไม่เอาพยานหลักฐานไม่หาข้อมูลว่าใครจะเชื่อมถึงใครหรือไม่ไม่ดำเนินการอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
น่าผิดหวังมากทั้งที่บอกว่านี่คือวาระแห่งชาติและนายกก็ไม่ได้ให้ความร่วมมืออย่างจริงจังคือจะพูดอย่างนี้เนี่ย มันก็พูดไม่ถูกเสียทีเดียวนะคุณโรมนะเพราะว่า
เพราะว่าคุณอนุทินเขาบอกว่าเขาเซ็นเช็คเปล่าให้ข้าราชการให้คนทำงานไปทำงานได้เต็มที่แล้วไง
อ่า ค่ะ
เขามี MOU อ่ะ
อ่า
5 ข้อด้วยกันใช่ไหมฮะ
โห รวมหน่วยงานเจ้าหน้าที่มาแถลงข่าวพร้อมกันเลยเป็น10เลยค่ะ
คือรวมหน่วยงานรัฐแต่15หน่วยงานอ่ะมันนั่งเป็นหน้ากระดานเรียงเลยว่ามี
ค่ะ
MOU 5 ข้อคนเขาก็ดูว่า
อืม
MOU 5 ข้อเนี่ยมันต้องสุดๆแน่ๆนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับอเมริกาอังกฤษเนี่ยนะปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
MOU 5 ข้อนั้น เป็นเพียงกระดาษครับ
อ่า
เพราะบอกว่าเราจะต้องรวบรวมกันสนธิข้อมูลใช้ AI ใช้นู่นใช้นี่มาแต่ไม่ได้มีเนื้อหนังมังสาว่ายึดทรัพย์อะไรแล้วเท่าไหร่อะไรยังไง
คือจะทำอะไรที่เป็นแบบเป็นรูปธรรมชัดเจนอะยังไม่มี
ไม่มีใน MOU นะ
ค่ะ
มีแต่โฆษกรัฐบาลบอกว่าอุ้ยนี่ยึดไปตั้ง 20,000 กว่าล้านแล้วนะคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยบอกเลยนะครับว่านะฮะ
ไม่ได้คาดหวังให้คุณธรรมนัสเนี่ยลาออกแต่คาดหวังว่าจะเห็นคุณอนุทินเนี่ยปลดออกไปเลย
ค่ะ
เพราะว่าคุณอนุทินเพิ่งพูดเนี่ยบอกว่ารัฐมนตรีวรภัครัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยผมเป็นคนไปบอกเขาเองแหละว่าให้เขาลาออก
ค่ะ
อ่า
นี่ฮะเมื่อพูดมาอย่างนี้คุณโรมก็บอกว่าก็หวังจะเห็นนายกเนี่ยนะ
action บ้าง
action นะด้วยการปลดคุณธรรมนัสออกนะครับปรากฏว่านายกเนี่ยนอกจากไม่ปลดแล้วบอกว่าถ้าเกิดฝ่ายค้านอยากอภิปรายมากนักเนี่ยนะอยากอภิปรายไม่ไว้วางใจมากนักเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดการอภิปรายนั้น มันส่อไปถึงการล้างแค้น
อ่า
การเอาคืนทางการเมือง
ค่ะ
ผมก็ยุบสภามันเลยเดือนธันวาคมนะฮะจะไปรอมกราทำไมเดือนเดียว
ค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลมไหมคะพี่
เขาบอกว่าเขาใช้คำนี้ผมไม่ยอมให้ด่าฟรีหรอก
โอ้โหโถ
นี่นะฮะเพราะนั้นเนี่ยคุณจตุรนต์ฉายแสงพรรคเพื่อไทยเขาก็เลยบอกเลยว่าเห็นไหมเนี่ยมันชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ใส่ใจในเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญหรอกว่าเพียงแต่ว่าอยากจะอยู่เมื่อโดนอภิปรายก็จะชิงยุบสภาพอรัฐบาลไปเนี่ยการแก้รัฐธรรมนูญมันก็ต้องล่มไป
ค่ะ ค่ะ
โดยปริยายอยู่แล้วนะฮะทีนี้มันต่างกันตรงนี้ฮะผมถึงบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาหมายหัวร้อยเอกธรรมนัส
ค่ะ
แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาหมายหัวคุณอนุทิน
คุณอนุทินค่ะ
ถ้าคุณหมายหัวคุณอนุทินเนี่ยรัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้แน่เพราะว่าถ้านายกไปรัฐบาลก็สิ้นสภาพก็ต้องยุบ
ค่ะ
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 สภามันก็ต้องสภาไปทั้งหมดถูกไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเขาอภิปรายแค่คุณธรรมนัสแล้วยกมือโหวตเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณธรรมนัสไม่ผ่านการไว้วางใจเนี่ยเขาก็แค่ปรับครม.
อ่า
รัฐธรรมนูญก็อาจจะยังอยู่ต่อ
ค่ะเพราะว่านายกยังทำหน้าที่ต่อ
แต่ประเด็นก็คือว่านายกอนุทินเนี่ย ดับข่าวเรื่องนี้ด้วยการเปิดห้องนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุยกับร้อยเอกธรรมนัส 3 ชั่วโมงเต็มฮะ
ค่ะ โอ้โห
ค่ะ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นร้อยเอกธรรมนัสเขาเลยออกมาพูดว่าผมกับนายกเนี่ยสนิทกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วและนายกเนี่ยโทรคุยกับคุณธรรมนัสทุกคืนนะคุณธรรมนัสบอกโทรคุยจนเมียคุณธรรมนัสเนี่ยบอกว่าเป็นอะไรกันหรือเปล่า <laughs> ทีนี้คุณต้องไปฟังร้อยเอกธรรมนัสบ้างนะฮะว่าเขาบอกว่าผมเนี่ยโดนกล่าวหาหลายเรื่องหลายเรื่องไม่เกี่ยวกับตัวผมเลยมีแต่เรื่องของคนรอบข้างอ่ะซึ่งก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไหมคุณจะเอาแค่กล่าวหาแล้วผมผิดเหรอ
ค่ะ อ่า
จะไม่ตรวจสอบไม่ผ่านการกระบวนยุติธรรมเหรอ
ค่ะ
ผมเล่นการเมืองมาผมโดนตรวจสอบได้และผมก็ผ่านมาได้หลายเรื่องแล้ว
ค่ะ
นี่นะฮะผมเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่อ่ะมันก็มีนกมีกามาอาศัย นะถ้านกการ้องเพลงต้นไม้มันก็ไพเราะ
ไพเราะอ่ะ
ถ้านกกาผมไปจิกใครแล้วมีคนตามมากินเนี่ยมันก็วุ่นวายหน่อยนะเขาก็บอกว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วที่จะถูกตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้นี่นะก็ต้องให้ใช้กฎหมายนำไม่ใช้อารมณ์หรือความคิดส่วนตัวเข้ามานะต้องเห็นประโยชน์ของชาติเป็นหลักนี่คุณธรรมนัสพรหมเผ่าเขาว่าไว้อย่างนี้
ค่ะ
เพราะว่าคุณอนุทินอ่ะเขาถามกลับไปที่คุณโรมบอกว่าคุยกันเรื่องปราบปรามสแกมเมอร์แล้วก็มาคุยกันเรื่องให้ปลดคุณธรรมนัส
นะ
ค่ะ
สองเรื่องนี้มันเกี่ยวกันยังไงปลดคุณธรรมนัสแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องสแกมเมอร์ลักษณะก็คือว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกันทำไมถึงเอามาเป็นเรื่องเดียวกันเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน
นี่ก็แสดงว่านายกไม่ได้ฟังฝ่ายค้านมาเลยตั้งแต่ต้น
อภิปรายมาต้องเยอะเลยแยะ
หรือไม่งั้นก็คุณธรรมนัสไม่ได้ไปให้ปากคำกับกรรมาธิการเลยมันก็เลยไม่มีข่าวไปถึงหูนายกนายกก็เลยว่าเอ๊ะบทธรรมนัสไปเกี่ยวอะไรกับสแกมเมอร์วะไอ้สแกมเมอร์กูก็มี
อ่า เกี่ยวอะไรกันนะ
MOU แล้วนี่นะไอ้สแกมเมอร์นี่เราก็ทำทุกอย่างแล้วนี่ไงปปงเขาก็ยึดทรัพย์แล้วเอ๊ะทำไมถึงมาเกี่ยวอะไรกันต้องปลดธรรมนัสอีกนะนี่คือนายกไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับคือนายกก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจริงๆแล้วคุณโรมก็พูดไม่มีหลักฐานชัดเจน
ก็เขาก็เนี่ยทุกครั้งอ่ะทุกครั้งที่ออกมาพูดอย่างเงี้ยเขาเรียกนะฝ่ายสนับสนุนของรัฐบาลอาจจะชอบบอกว่าไหนละหลักฐานก็ก่อนหน้านั้นไงคุณไอก็ตีกันกับบัตรค่ะคุณกันคุณ
ถูกไหมฮะ
ไผ่
ไผ่ นั่นแหละมากมายใช่มีแต่ขอหลักฐานกัน
ก็บอกเอาหลักฐานใช่ไหมฮะแต่จริงๆเนี่ยหลักฐานเนี่ยนะฮะส่วนมากเนี่ยเป็นหลักฐานจากต่างประเทศทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนายกก็บอกว่าคุณธรรมนัสไม่เกี่ยวกับสแกมเมอร์นะแต่ถ้าดันทุรังอภิปรายแล้วมันเข้าข่ายว่าแก้แค้นเอาคืน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยุบสภาเราก็ต้องดูกันต่อนะครับว่าการเมืองไทยนะฮะโดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่คุณธรรมนัสเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเป้านิ่งให้พรรคประชาชนนะแต่ในขณะเดียวกันคุณอนุทินก็เป็นเป้าให้พรรคเพื่อไทยด้วยเดี๋ยวดูนะฮะว่ารัฐธรรมนูญจะแก้ได้หรือไม่และจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่านะครับ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
รอดูก่อนสิ้นปี
ฮะ